หยุดยาว สาม วัน บางแสนสุดคึกคัก แห่เที่ยวทะเลแน่นรถติดหนึบ ด้านในถนนเลียบหาดแทบไม่มีที่จอด ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยากาศการท่องเที่ยวที่หาดบางแสนจังหวัดชลบุรี สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม พบว่ามีประชาชนจำนวนมากแห่เดินทางไปเที่ยวในวันหยุดยาว ส่งผลให้สภาพการจราจรติดขัด และไม่สามารถหาที่จอดรถได้ โดยเพจที่นี่ชลบุรี โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า บางแสนทั้งรถทั้งคนแน่นทุกพื้นที่แล้วตอนนี้ขณะที่งานจราจรสภ.แสนสุข พิจารณาปิดการจราจรที่แยกบางแสน โดยระบุว่าเนื่องจากมีรถลงหาดบางแสนจำนวนมาก ท้ายแถวสะสมอยู่บริเวณแยกบางแสนแกแล็กซี่ และมีรถขึ้นจากหาดในขณะรอสัญญาณไฟ สภ.แสนสุขจึงได้จัดการจราจรด้วยการปิดสัญญาณไฟแยกบางแสน และวางกรวยบังคับเส้นทาง โดยรถที่มาจากสุขุมวิทจะเลี้ยวขวาเข้าบางแสนให้ขับตรงไปกับรถตรงปั๊มปตท.หนองมน เพื่อมาเลี้ยวซ้ายเข้าหาดหรือตรงไปเข้าถนนข้าวหลาม หรือสามารถเลี้ยวขวาเข้าหาดบางแสนตรงแยกวัดตาล้อม หรือแยกหาดวอนภา เส้นทางที่ขึ้นจากหาดจะเลี้ยวขวาไปตลาดหนองมน ให้เลี้ยวซ้ายแล้วไปกับรถบริเวณปั๊มน้ำมันเชลแทน